สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม ไปครับเราจะเข้าสังเวียนตีไก่ครับผมดูดิว่าวันนี้เราจะไปจับตัวไหนได้ตังค์เยอะครับผม เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมไปครับ มีทุนมาสามร้อยห้าสิบเจ็ดบาทครับผม ไปจับคู่แรกห้าร้อยไปก่อนเลยครับตำๆกันไว้ครับผม อืม เออมาสิบบาทยี่สิบบาทเก็บหมดครับผม อ้าวไก่ทองมาทันทีมองไม่ทันเห็นครับผม โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม แปดหมุนมาได้กี่บาทครับผม <coughs> อืม โอ้โหไม่ให้เลยครับผม เอามาว่าไม่ได้ให้สักสิบบาทก็ยังดีเออสี่สิบบาท อืม เออได้หกสิบบาทอีกแล้ว เอ้ยดอกนี้เอ้ยพันพันหนึ่งร้อยหกสิบ พันหนึ่งร้อย เอ้ยสี่ร้อยยี่สิบ มาห้าร้อย สามพันสุดยอดครับผม ก่อนโตต้องมาแล้วหกพันสามครับผมไป ไปให้ไหมสุดท้ายก็ไม่ให้ครับผม เป็นรางวัลให้หกพันสี่สี่สิบห้าบาทไปครับผม รออะไรล่ะครับ มีหกพันไปเลยห้าร้อย อืม เอ้ย ให้หน่อยนะเออได้หนึ่งพันครับผม เอาเก้าร้อย พันเก้ารางวัลรวมอืมสี่เจ็ดร้อย ปังเลยหกพันเออเก้าพัน มันมาแล้วห้าพันหกครับผม อือหือสองหมื่นสอง มามียอดสองหมื่นกลัวอะไรครับจัดสองพันเต็มไปดานไปเลยครับผม เออห้าพัน เออสามพันหก อือหือได้หนึ่งหมื่นครับรวมครับผม ช็อตเมื่อกี้ครับผม โอ้ยไก่ทองมาครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับตาสองพันไก่ทองเข้าครับผม โอ้โหสุดยอดครับผม อืม มาไหลมา เออพันสอง โอ้โห อือหือเออแปดร้อยอือหือ เออแปดสี่พันแปด มาแล้วหมื่นหก มาแล้วหกพันโอ้โห สองหมื่นหกครับผม อ่า สุดท้ายเออนี่แสนสี่พันโอ้ยอีกแสนสองพัน เอออีกสองแสนสี่ อือหืออีกเจ็ดหมื่น โอ้โหอีกสองแสนสาม โอ้โหสุดยอดกับอีกหมื่นเจ็ด โอ้โหสุดจริงๆครับรางวัลรวมได้เจ็ดแสนเจ็ด หมื่นสองพันบาท โอเคครับ ได้แปดแสนกว่าครับผม ใครอยู่อยู่เลยนะครับผมไม่อยู่แล้วครับผมยอดรวมเราได้แปดแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสองบาท ตอนนี้เราอยู่ในค่าย จี ซี Win เก้าเก้า นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ครับอยากหมันอยากปังอย่างผมมาตามได้เลยครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ